ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้ Mommy Teenews นะคะนำข่าวนี้มาฝากนะคะ หลายๆท่านถามมามากเลยนะคะ ในเกี่ยวกับการจ่ายเงินนะคะ เยียวยาให้กับผู้ประกันตนม.40 นะคะ ในพื้นที่ล็อกดาวน์นะคะว่ามันจะเริ่มจ่ายได้วันไหนนะคะความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านได้มาให้คำตอบในความคืบหน้า เกี่ยวกับเรื่องเยียวยาของผู้ประกันตนม.40 แล้วนะคะ ซึ่งหลังจากครม.มีมติให้ช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาล ในการป้องกันและควบคุมการระบาดของโควิด -19 ที่ระบาดหนักในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ โดยหลักการเบื้องต้นก็มีการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพอิสระและพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย โดยให้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท แต่ต้องไปสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ก่อนวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ โดยช่องทางที่สามารถสมัครมาตรา 40 ได้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ สมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ 2 สายด่วนประกันสังคมหมายเลข 1506 3 ไปที่ 7-Eleven ทุกสาขา 4 ธนาคารธกส.ทุกสาขา 5 Big C Super Center 6 เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ และ 7 สมัครผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านก็ได้อธิบายว่านะคะ มันจะต้องมีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ถึงจะจ่ายเงินได้ ท่านได้อธิบายว่าสาเหตุที่ต้องผูกพร้อมเพย์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ในส่วนของกระทรวงแรงงานจะมีระบบการเยียวยา 50% สามารถโอนเงินเข้าบัญชีให้กับลูกจ้างที่กรอกมาในระบบ e-service ได้เลย แต่เงินในส่วนที่รัฐบาลจะสมทบลูกจ้าง 2,500 บาท หรือนายจ้าง 3,000 บาทนะคะกับคนที่อยู่ในมาตรา 39 และ 40 เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องผูกพร้อมเพย์เพื่อแยกยอดเงินว่าส่วนไหนคือส่วนเงินเยียวยาจากรัฐบาล หรือส่วนไหนคือของประกันสังคมนะคะ อันนี้คือสำคัญตรงนี้ คำถามต่อมาค่ะ อาชีพอิสระที่สมัครม.40 จะได้รับเยียวยาเมื่อไหร่นะคะท่านอธิบายว่าสำหรับกลุ่มอาชีพอิสระที่จะต้องสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนม.40 รายใหม่จะต้องใช้เวลาในการหารือและตรวจสอบ ซึ่งจะรอความชัดเจน หลังจากการประชุมหารือกับสภาพัฒน์และต้องรอมติจากครม.ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้นยังไม่รู้วันนะคะ ส่วนผู้ประกันตนม.33 และ 39 ที่มีชื่ออยู่ในระบบแล้วสามารถให้ความช่วยเหลือได้เลย เนื่องจากมีชื่อในระบบอยู่แล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ผ่านทางเว็บไซต์นี้เลยนะคะ เว็บไซต์ประกันสังคม .go.th นะคะ เข้าไปเช็ครายชื่อได้เลยนะสำหรับใครที่อยู่ในม.33 ส่วนม.40 ยังต้องรอนะคะ การพิจารณาการหารือว่าใครจะได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไร เดี๋ยว Mommy Teenews รู้รายละเอียดนะคะ จะมาแจ้งในข่าวต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ www.bangkokbiznews มากนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ 98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ